สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ
สหวิทยาโห
โหรานะ
รา
ก็เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ก็กดแชร์กันออกไปแซ่นะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เมื่อแชร์แล้ว นะ นะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เข้ามากันได้นะขอรับ โอ้ ก็กดแชร์
ไหว้ครู อาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
โอ้มาเร็วนะในวันนี้ นะ
เอาไงเนี่ยมันอะไรเนี่ย
ช่วยกันกดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อ่ะลองแชร์ดิทำได้ปะ
แชร์ไปแล้วได้มันแต่ว่ากลุ่มมันน้อย
แล้วแชร์ในอยู่ในกลุ่มยังอยู่ในกลุ่มแชทยัง
แชร์ไปแล้วนะ
แม่ท็อปไปอยู่ในกลุ่มแชทยัง
คืออยู่แล้วแชร์ไปแล้วด้วย
แล้วกลุ่มนี้ท็อปแชร์เข้าบ้านเนี่ย
ไหนกลุ่มไหน ไม่ไม่ได้แชร์ มาครับแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ กดแชร์ออกไป เล อืม อ้าวนะมีอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว เร็วเข้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ และอาจารย์ท๊อป
อาจารย์ท๊อปณเมตตรานะ เหลือแต่ณเมตตาแล้ว นะ กดแชร์ออกไป เล่
เป็นฝรั่งแล้วไงช่วยพูดก็ไม่ชัดนะ
อ้าวสวัสดีจะถามอะไร
จะถามแล้วใช่ไหมอาจจะได้เริ่มแชร์ ไหน สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองในวันฝนตกค่ะ ปูสามสิบเจ็ดความรักโสดค่ะ มีโอกาสจะได้เริ่มใหม่ไหมคะ
ก็มีคนมีคนสนใจเรานะ ถ้าดูจากพัดหน้าไพ่เนี่ยนะ เอาพูดตรงๆ ไม่โกหก มีคนสนใจเราอยู่
ไพ่เป็นเป็นเป็นไพ่แบบเป็นไพ่แบบสตรีที่สตรีที่เพียบพร้อมอะค่ะ มันเป็นแม่ศรีเรือนอะไรอย่างเงี้ย คือไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย เอาใจเก่งอย่างเงี้ยค่ะ นะ แชร์แล้วหนึ่งสาววันนี้ดวงดีไหมครับ ดวงดีไหม ต้องขยันหน่อยนะคะ
ยังอะ ต้องขยันต้องสู้อะ
แชร์ลงกลุ่มแล้วค่ะซอยยี่สิบสาม ถ้าขอแม่ไปทำงานกับแฟนแล้วส่งตัว ส่งตังค์ให้แม่ แม่จะให้ไปไหมคะ นี่ไง
ให้นะ เพราะเราต้องทำงานแล้วนี่
ไพ่เป็นไพ่ผู้หญิงที่มีเงิน
นะ อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องทำงานแล้วนะ
อืม
อายุเก้าสิบเก้าปีแล้วนะ
แม่จะให้ไปนะคะ
เออ อืมเพราะเราต้องไปทำงาน
เพน
<coughs> ไปต่อเลยโดยอาจารย์โอ
เพนคนรักที่คบอยู่ความสัมพันธ์จะไปต่อได้หรือเปล่าคะ เขามีคนอื่นไหม
คือดีมีคนอื่นไม่ต้องมาถามครับนะ คุณหาเรื่องใส่ตัวแล้ว ผมไม่ตอบแล้วนะคำว่ามีคนอื่นย้อนหลังเนี่ยผมไม่ดูแล้ว แล้วนี่ก็ถามเข้ามาอีกนะ เออนะ
ขอบคุณค่ะ ตรงค่ะ ชอบเอาอกเอาใจคนรักค่ะ
อืม
ดีมากค่ะ เพราะว่าเขาจะชอบผู้หญิงนี้กันนะคะ เอ๊ะ
นะ ถ้าถามว่ามีคนอื่นผมไม่ดูเลยนะ เพราะว่าคุณคุณเข้าใจไหมถ้าคุณถามแบบนี้ไม่มีใครเข้ามานั่งดูหรอก ผมมาโดนโดนด่าจนจนรำคาญแล้ว ผมเบื่อแล้วนะไอ้เรื่องมาถามแบบเนี้ย
ไอเรื่องคน มีคนอื่นไหมอ่ะ
อืม ถ้าถ้ามาถามแบบนี้ไม่มีใครเขาตอบอะครับ นะ ผมไม่เอานะมาถามเนี่ย
คนอื่นอาจจะตอบก็ได้ เพราะว่าเขาจะคิดว่าแบบ เอ้ย ตอบได้ทุกเรื่อง
อืม
แต่คือเรามี เขาเรียกว่าเราเราไม่เสี่ยงที่จะตอบให้คู่สามีภรรยาหรือว่าคู่คนรัก คู่รักหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่รักกันอยู่เนี่ย ต้องบาดหมางใจกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
จรรยาบรรณของหมอดูเขาไม่ให้ดูนะคะ อย่างนั้นนะ อืม
อ่ะเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ
วันนี้เราออกไปข้างนอกพร้อมกันเอาไหม ไปซื้อข้าวอ่ะ
ไม่อะ ฝนตก
จะไปคนเดียวอ่ะ
อืม เชื้อโรคกำลังกระจายจะไปทำไม
อ่ะ สวัสดีค่ะ แชร์แล้วยังไม่ได้แชร์
ไม่มีผู้แชร์ครับไม่มีผู้แชร์ครับ
ชื่อเรื่องโชคลาภไม่มีชื่อด้วยนะคะ
ไม่มีชื่อ ไม่มีผู้แชร์
อ้าวเอาใหม่แล้ว บอกกติกาหรือยัง ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วค่อยพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แชร์สาธารณะนะคะ แชร์สาธารณะนะคะ แชร์สาธารณะหมายถึง ตั้งเป็นรูปลูกโลกกลมๆมาเป็นสาธารณะนะคะ ถ้าเป็นรูปคนสองคนก็เฉพาะเพื่อน แต่ถ้าเกิดเป็นลูกโลกเนี่ยคือเห็นได้หมด คือแชร์ลงกลุ่มก็เห็น คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเราก็เห็น อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหน แชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซี หรือกลุ่มบารมีเทวะ หรือกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ สามกลุ่มนี้อาจารย์ท็อปและอาจารย์โอเป็นแอดมินเองนะคะ ใครเข้ามาแล้ว อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์ไปกลุ่มนั้นได้เลยค่ะ กลุ่ม สามกลุ่มนะคะของอาจารย์
ดูนะครับในแชร์จริงๆจะต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
พอแล้วเขารู้ละท็อปไม่ต้องละ
นะ คือแชร์จริงเป็นอย่างนี้ครับนะ ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ ไม่ใช่แชร์แหม หรือแหมจะแชร์นะครับนะ ผมโดนประจำครับ แชร์จะแหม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 จะแชร์นี่ก็หมายถึงว่าแหมแหมเดี๋ยวจะแชร์ให้นะ ปรากฏว่าไม่มีผู้แชร์นะ แล้วก็แชร์จริงก็คือมันจะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ ไม่ใช่แชร์แหมหรือแหมจะแชร์นะครับนะ
อาจารย์ท็อป
อืม ฮะ
จะจำใครมา
ผมไม่ได้จำตอนเด็กๆอ่ะเขาเล่นกันแหมจะแชร์นะ <laughs> หรือแชร์จะแหม
แชร์อะไรตอนเด็ก
อ้าวก็แชร์จะแหมไงแหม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 เคยได้ยินไหมเกือบตกกับเกือบผ่านคืออะไร เกือบผ่านก็คือตกใช่ไหมแต่เกือบตกก็คือผ่านแล้วใช่ไหมอันนี้แม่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 เดี๋ยวจะแชร์ให้นะ หรือพี่แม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 ่จะแชร์ให้ก็แชร์ไป
ๆงงงงมากเลยงง
นะเออ
งงจริงๆ
<laughs> ไม่มีผู้แชร์ครับไม่มีผู้แชร์
คือ คือเขา ไม่เข้าใจแชร์สาธารณะนะ
ก็ไม่ดูครับนะ ถามไปอีกพันครั้งผมก็ไม่ตอบเพราะผมทำให้ดูแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกี่นาทีแล้วเนี่ย
ไปละนะ
ยังยังเลยค่ะเหลืออีกสองนาทีนะคะ
อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ ดูสามอย่างข้างหลังนะคะ ไม่รับดูข้างหน้านี้นะคะ
นะถ้ากดแชร์จนไม่มีแชร์ขึ้นเหนือชื่อผมไม่ดูนะเพราะว่าผิดกติกานะนะครับนะไปนะครับนะเดี๋ยวจะพักหนึ่ง
อืม โชคลาภเนี่ยอยากรู้มากเลยนี่ค่ะ แชร์ให้เราหน่อยละกันนะ เดี๋ยวจะได้ตอบให้นะคะ แชร์สาธารณะนะคะ บอกแล้วนะคะ อาจารย์ท็อปพอเหอะ อืม โถโอ้นึกว่าใครพิมพ์มา
ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานนะเอาละเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะนะแหมจะแชร์และแชร์จะแหมนะเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นแบบนี้มานานแล้วอ่ะติดต่อดูดวงนะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า
อืม
ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้ามาแล้วแชร์จริง
ค่ะสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ เอามาดู คนสุดท้าย นอยี่สิบเอ็ดอ่ะ
อ่ะตามนี้ครับไปครับอ่ะมา
นอยี่สิบเอ็ดหนูโทรไปง้อแฟนแล้ว แฟนจะเหมือนเดิมกับหนูไหมคะ
ไม่ครับช่วงนี้อารมณ์ไม่ดีครับสามวันนี้นะ
เขาเขา อย่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งให้เขาเย็นลงก่อนนะคะ
สามวันนี้นะครับนะ
อืม
เอาละท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
ดูสามวันเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าวันที่สี่เป็นยังไงค่อยมาเช็คต่อก็ได้นะคะ
ไปแล้วนะครับแชร์จะแหมและแหมจะแชร์นะครับ